สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถ Spins กันนะฮะ ในเซิร์ฟ RCCrown นะ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นตามนะ สามารถไปเล่นได้ที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะ มีลิงก์ให้กดเข้าไปอยู่นะครับ ถ้าแบบอยากได้ข้อมูลทุกอย่างเลยก็ Discord นะฮะ มีทุกอย่างเลย ดาวน์โหลดอะไรทุกอย่าง ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามคนใน Discord ได้เลยนะ แล้ววันนี้ <coughs> ผมไม่สบายนะฮะ <coughs> เป็นไง เสียงผมเท่ไหม แต่ก็นั่นแหละนิดน้อย แล้วก็ใครนะยังไม่ กด subscribe นะครับ กดให้ด้วยนะครับ มีคนไม่กด sub ผมเยอะมาก จริง เราจะได้หมื่น sub ไปด้วยกัน ไม่ผมคนเดียว โอเค กดให้ด้วยกันนะ ขอบคุณครับ ตั้งชื่อรถกัน สปริน ซื้อ มาแล้ว นี่เรามีหลายคันแล้วเนี่ย วันนี้ผมเตรียมเงินมา สองร้อยล้าน <coughs> มาตีบวกมันเลย แล้วผมมีนี่แหละ เพิ่มเวลมาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งให้มันร้อยเก้าสิบอีกต่อไป ผมสามารถอัพมัน เป็นไง รวดเร็ววะ เป็นไง เป็นไง สองร้อยไปเลย อ้าวอยากเหรอ ใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดหลอดเท่านั้น สองร้อย เชี่ยโคตรโกงเหรอ เดี๋ยวเราก็ใส่ เครื่องเครื่องเข้ามาไปเลยนะ โอเค ที่เราจะได้ลง ไปซื้อแล้วผมจะขับไปไหนเนี่ย ผมนึกว่าผมอยู่ในโกดังเมื่อกี้ ซื้อชุดแต่งกันเลย บอดี้ มีประตูแบบเดียว แบบนี้ ข้างในเท่ดีว่ะ รถสปอร์ต มาดูเซตกันฮะ มีเซตซีกเจมแล้วก็ยะสัง ยะสังอลิวาฮาและบิวาฮาอะไรปะเนี่ย ลองดูยะสังก่อน เฮ้ย ยะสังก็ดูเท่ดีนะ เชี่ย ท้ายก็เท่แต่แต่วิงไม่ค่อยเท่ ไฟหน้าก็เท่ <coughs> มีลูกท็อปด้วย ดูเจมเลย เจมนี่วิงเท่ หลังไม่ค่อย โอ้ ไฟหน้าก็ <laughs> ลำบากจริงวะ แม่งจะไอไหม ไม่ใช่กูไม่ไปพักก่อนวะ โอเค ต่อไปเซตซีก ซีกก็เป็นวิงนี้นะ เท่ดีเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวแล้ว อันนี้ชอบไฟหน้าวะ อืมโอเค ซื้อเซตท็อปมันก่อน อันนี้ boost boost อะไรยี่สิบ สิบ ยี่ห้า อันนี้ก็เซตท็อป เฮ้ย แล้วชอบเซตท็อปด้วย ซื้อเลย แต่ต้องเปลี่ยนนิดหน่อย ถ้าผมจะพูดน้อยๆแล้วกัน มาเล่นให้ดูแทน ซื้อสปอยหน้า สปอยหลัง อันนี้ผมชอบ ยกเว้นวิงนะตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่ระหว่างวิงนี้ กับวิงนี้ เพราะว่าวิงนี้มันจำเจไปเว้ยเอาวิงนี้ ไม่ค่อยได้เห็น ไฟหน้าดูไฟท้ายดิ อันเนี้ย วันนี้ไม่สวยเลยไฟหน้า คลาสสิก นี่ดิ วันนี้ก็ไม่สวย ไม่ได้สวยกัน ขอบแดงกับ อืม เชี่ยเลือกยากเลยเนี่ย อะไรกัน โอเคครบ กุญแจสามอัน ใส่เข้าไป ใส่ล้อไหนดิ คันนี้ เนี่ยก็ต้องสีขาวว่ะตรงนี้มันสีดำอ่ะ เพื่อให้มันเห็นชัด ถ้าสีดำจะออกมาแปลกๆเว้ยเราดูนะ ดูดิ ยังไงคันนี้ก็ต้องสีขาว แล้วผมมีเนี่ยนะ ปิดกล่องดำข้างหลังคา แต่ผมรู้สึกว่า ล้อนี้สวยกว่า เพราะว่ามันมีไฟหน้าแดง โอ้ มีแต่ไอตลอดเวลาเลย ปึ๊บใส่เซ็ตเข้าไปนะฮะมึงเทดีวะมึงเทไม่งเทดีว่ะ นี่ผมว่าสวยนะเนี่ย สวยจริง ดูดิ เฮ้ยเราทุกคันนี่พอใส่ชุดแต่งก็สวยไปเลยปะเนี่ย ไปไปซื้อเกียร์กับตีบวกกัน เกียร์ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะแม็กมาก็พอ เชี่ยเมื่อกี้แม็กสามร้อย ได้ละ แรงว่าจะแรงยังไง โอ้ดู ดูหลอดความเร็วดิ ร้อยหก มาตีบวกกัน บวกสิบเอ็ดเท่านั้น งบสองร้อยล้านยังไงก็ต้องมา มาแล้ว เดี๋ยว แต่วันนี้มันมาง่ายจังวะ เชี่ย บ้าปะเนี่ย วันนี้รถแรงแน่นอน วิ่งซอมบี้เหมือนเดิมเลยนะหรือจะวิ่งตัวที่มันท้าทายดิไหนเรามาขับรถเล่น อยากลองเล่น วิ่งเท่าไหร่โอ้ torque โคตรน้อยเลยอ๋อไม่ได้กด buff จัดเต็มอยู่แล้ว ไป ใช้ไม่ให้หมดอ่ะ มีให้ใช้ เอาตัวนี้แล้วกัน ผมรู้วิธีทำให้มันนั่งแล้ว วิ่งสามร้อยแปดสิบเลยวะ แต่ก็น่าไปวิ่งอีกตัวเหมือนกันนะ เชื่อมันสวยดีว่ะมาหาที่ถ่ายรูป ถ่ายกับต้นไม้ไหมวะเนี่ย ที่มันสวยจริงนะเนี่ย นี่นะ นี่เราได้ถ่ายแบบนี้ เดินหน้าไปเลย เคแบงค์ เอาที่มันสวยนะ จริง สวยครับ คุยคนเดียวแล้ว มาวิธีทำให้ซอมบี้นั่ง ก็คือถอดยางแล้วใส่เข้าไป เป็นไง แม่งนั่งแล้ว <coughs> เวลาใช้เสียงเยอะนะฮะ ต้องตามมาด้วย คอแตก ว้าย หืมโคตรแรง ไม่ต้องสืบนะว่าแรงเพราะอะไร <laughs> บัฟบึ๊บอะไรกูจัดเต็มมาก โอ้ยไม่จะไอตลอดเวลาเลย เชื่อทุกคน ผมกำลังจะตาย ในกับการไอ จริงก็อยากจะเก็บเวลให้มันเยอะๆนะเวลคน แรงมากเลย ขับรถได้อะไรมาบ้าง ได้เลสโอเวอร์ได ทอกมานิดหน่อย แต่วันนี้แม่งบวกสิบเอ็ดง่ายง่ายเกินไปป่ะวะ ปล่อยเลทเอาวันนี้ ผมยังไม่ได้ตีบวกติดหลังคาเลย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนปุ่มอีกเหรอ มันโคตรแรงเลยวะ เนี่ยถามส่วนตัวว่าท้ายมันสวยไหม ต้องใส่เซ็ตแต่งนะออกมาจากโรงงานไม่สวยเลย ตัว V สีดำมันใหญ่เกินไป อันนี้มันโดนตัดบนตัดล่างมันดูสวยขึ้น ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูตอนที่มันออกมาจากโรงงาน ก็จะมี V ใหญ่ๆสีดำ จริงผมจะ ก็จะอัดคลิปปั่นตลาดไออีกเซิร์ฟหนึ่ง แต่ก็เลือกที่จะมาเล่นรถดีกว่า ก่อนไอ้นี้ก่อนไอ้นี้ป่วยเยอะเลยไม่ได้อัดคลิปเลย คลิปดองผมจะหมดแล้ว ถ้าคลิปนี้ลงก็คือคลิปดองหมด ต้องอัดเพราะว่าคลิปหมด <laughs> เศร้า อืมรถคันนี้ขับง่ายเลยคันมันเล็ก คันเล็กขับง่าย ไม่พอใจน้อยจังวะ คิดว่าเราจะไปทางหลักได้ไหม จะเสี่ยงเลยไหม ไม่แล้วกัน มาฮานี้ก็หลอดเขียวอีกครั้ง ถ้าไปทางเมื่อกี้ โอกาสแตกสูงมาก บอกเหรอ เฮ้ยผมดูลืม ดูลืมมาแล้วกูวะ ลืมดูเสียงใหม่วะ ว่าเปิดปรับสุดหรือยัง จบที่คลิปนี้เสียงเบา อื้อหือ รถโคตรจะเหวี่ยง เฮ้ย พลาดนิดนึง จะกลับมาได้ เออกูเนี่ย โอ้โหมัวตัวมาก วาย ผมนึกว่ามันจะเข้าจุด หนึ่งถึงสองล้าน โอเค เราได้ผ่านไปที่เรียบร้อยนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <coughs> เอาหนึ่งไอไป อย่าลืมกดซับ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย กดซับกับกดติดตามก็น่าจะอันเดียวกัน โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะฮะคอมเมนต์ขอรถกันได้นะ จะไปเล่นให้ดู ถ้าไหนรีวิวไปแล้วก็ผมจะไปเม้นบอกนะ โอเค จะไปคลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วไปครับ